ห้าหกเจ็ด
มันจะได้ภาพมันจะไม่ใช่ แล้วหนูก็มีเวลาไอ้รอตรงเนี้ยแล้วขึ้นที่แปดแล้วก็คานต่อห้าหก แปดคาน คาน ไม่ได้ฟิกมือคานไปข้างหน้า แต่ว่าให้ตัวเป็นนี้อย่างนี้หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่อือฮึขอตัวด้วย
คาดเหมือน เหมือน Ju-on เลย
งั้น <laughs> งั้นงั้นขอขอ ขออันนั้นเฉียงด้วยดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าคนจะได้เห็นเห็นลาย
หนึ่ง
สองสามสี่อือใช่
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ เอมอะ
จริง แม่งเหมือน Ju-on ว่ะ
ไม่เหมือนดิแต่งเนื้อแต่งตัว ผมเหิมสวยๆมันจะเหมือนได้ไง เอาซะเสียเซลล์เลย อ่ะอะไรนะเพราะ ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งที่ไปสอง
สามสี่อุ้ยเชี่ยอุ้ย
<laughs> ตัวเบลเลอร์เลย
ขอโทษค่ะ เป็นอย่างนี้แหละ เวลาแบบอย่างเงี้ยมันจะหลุดทุกทีเลยอ่ะ
มันแบบว่าสะบัดออกมาไง
เออเออ ไปที่ สองตัวแล้วเนี่ย
เหรอ
ก็ไอคิวเมื่อกี้ตัวหนึ่งเลย
คิว
หนึ่ง
ค่ะ week dance จะเป็น week สะบดหรือเปล่า
หนึ่งสองสามสี่